หมูสามชั้นหน่อไม้ดองนะครับผมวัตถุดิบหลักของเราเลยนี่เลยเราใช้น้ำซอสผัดตามสั่งนะครับผมตัวนี้นะครับใครทำก็อร่อยใครกินก็อร่อยนะครับขวดละหกสิบเก้าบาทนะครับผมตัวนี้นะ มาลองทำกันดูนะครับผมนี่เลย
วัตถุดิบ
นี่หมูสามชั้น หน่อไม้ส้ม เอ่อกะเพรา น้ำมันพืชน้ำเปล่านี่พริกแดงจินดาตำครับวันนี้เราใส่นิดเดียวพอ
แล้ว
ใส่แค่ถ้วยเดียวนะครับผม
อืม
นี่เลยเพื่อเป็นการสาวิเลครับผม
เสียเวลา
อย่าเพิ่ง ใส่หมดนั่นก็ผัดพริกใส่หน่อไม้ดองเด้อ
ไอ้แซ่บแซ่บเชื่อหมอ
ขอบายแล้วหนึ่งแสบท้องแน่นอน
ไม่ไม่แซ่บเพราะว่าเรามันเป็นพริกนี่
ได้กินดา
กินผู้เดียวเด้อ
ใช่พริกแดงจินดา
กินผู้เดียวเด้อ เปิด
แล้ว
ไม่เป็นไรครับผม
แก๊สยังเฮ้ยแก๊สยังไม่เปิดเลย
ติดติดได้ไงเมื่อกี้ยังติดอยู่เลยดับแล้วใครเตะอ่ะ โอ้โหเมื่อกี้ยังติดอยู่เลยโอ้ตายหาย อ่ะไฟไม่ติด
คล้ายขำนะคะคล้ายขำนะคะทุกคน
อืมเราขอไปเสียบปลั๊กให้ใหม่แป๊บนึงนะครับ เพราะเราคนดูเยอะ
นี่นะคะ
นี่ครับเราต้องเสียบปลั๊กกันก่อน
ขวดละหกสิบเก้าบาทนะคะสนใจสั่งซื้อกด
ยังยังโอ้ติดแล้วติดแล้วดับ
กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ
ดับติดแล้ว
จับไว้นะจับไว้จับไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเลยไปเลยไปเลย
ซอสผัดของเรานะคะ
ไปเลย
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ
โอ เคติดแล้ว
ผัดกะเพรา
มาเราพาไปดูเสียแก้วกำลังจะทำกับข้าวต่อนะครับ
งานเราไม่ได้เรื่องเลยนะครับผม ไม่ได้เรื่องเลยอย่างนี้ต้องไล่ออกให้หมดนะครับผม
เป็นไงพาไปดูได้อย่างสบายใจเห็นืไหม
อ ม
พาคนดูไปดูด้วยเป็นไง สวัส
นี่ใส่
สวัสดีคนดูหนึ่งหมื่นคนนะครับ
สวัสดีคนดูสามร้อยคนค่ะ
น้อยอันนั้นน้อย
นี่เนี่ย แซ่บงัวควายงัวตายควายล้มนะผมวันนี้อร่อยแน่นอน
ฮึ่ง
หมูสองโลนะ
พริก พริก
เมื่อวานมันไม่เผ็ดไง
หน่อไม้ มันเหมือนเท่ากันเลยเนาะ
อืมนี่เนี่ยมันตำไม่ละเอียดเฉยๆเขาตำไม่ละเอียดมันจะเหลือนิดเดียวอันนี้มันตำพออันเนี้ย
ที่เราใส่แมสเพราะเราอย่างนี้นี่เองเห็นไหม เราเตรียมพร้อมมาแล้ว
อร่อยสามบ้านแปดบ้านนะครับไม่ต้องกลัวงานนี้
<laughs>
แซ่บงัวตายควายล้มแน่นอน
เราผัดใช้ซอสผัดตามสั่งนะครับ
ใช่
อร่อยแน่นอนครับอร่อยแน่นอนเสียแก้วยืนยัน วันนี้เราเข้ามาในป่ากล้วยกันเลยเปลี่ยนบรรยากาศกันมั่งนะครับ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันมั่ง ซอสผัดตามสั่ง
ทรมาน
เราใช้ซอสผัดตามสั่งกันเลยทีเดียว
ดูสิดูสิมันน่ากินขนาดไหน คิดดูคิดดู เราใส่น้ำมันไม่เยอะนะเพราะเป็นหมูสามชั้นเนาะ
โหน่ง
แล้วก็ใส่หมูพริกสุกแล้ว
โหน่งเขาก็อยากจามแหละแต่พอดี
ไม่มีมือปิดใช่ไหม เห็นไหมพอใส่หมูแล้วเห็นไหมพริกไม่เหลือเลยเห็นไหม
น้ำปฏิเสธอยู่ไหนเตรียมน้ำปฏิเสธให้หน่อย
ยังยังยัง
เตรียมไว้ไง
มันต้องให้เขียวกว่านี้หน่อย
อุตส่าห์ใส่แมสนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเลยนะของอร่อยเออ
หอม
แสดงอ่ะพวกเรา
แสดงอะไรเจจมูกก็แบบแบบเลย
เสียนงแสดงอยู่
ผัดจนกว่าหมูจะสุกนะครับผม
เสร็จแล้วใส่อะไรต่อครับ
เดี๋ยวเรายังยังยังต้องใส่เริ่มใส่น้ำก่อน อ่ะน้ำมา
เราใส่น้ำกันกระทะแห้งนะครับ สูตรแจกแก้ว ตอนแรกจะทำผักบุ้งไฟแดงแต่พอดีนึกออก มันไม่ใช่เตาปิกนิก ไฟขึ้นไม่ได้
นี่มันแดง
ครึ่ง
แดงซีอิ๊วเนาะ กระทะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ วันนี้คงสุกแหละหมู ดูออก
นี่นะครับซอสผัดตามสั่งของเรา
ใช่ใช่ใช่ ใครผัดก็อร่อยใครกินก็อร่อย
มีผู้ชมมาดูหนึ่งท่าน ว่าไงคุณบัญชีครับต้องการอะไรครับ ได้กลิ่นหอมใช่ไหมครับ
คิดดูมันจะอร่อยขนาดไหนคิดดู มันต้องตามมาตามกลิ่นมาเลยทีเดียว
ถ่ายกระทะเดียว
ก็ฉันถ่าย
เขาไม่เอา ต้นกล้วยมั่งหน้ามั่งคนละมุมตรงนู้นมุมนี้มุมนี้ได้ไหม
ก็ฉันก็นี่อยู่ไงนะฉัน ฉันไป
ไม่รู้ เนี่ยสามตัวเนี่ยสามตัวจอมุมเดียวกันเลย
เห็นไหมครับเราอยู่ใต้ต้นกล้วยกัน นี่กล้วยเราก็จะออกแล้ว นี่นะครับ
โหน่งอ่ะแค่สองกล้อง จ้าเปลี่ยน
มาขั้นตอน
นี่ครับ
ขั้นตอนเลยเด้อนี่ ซอสตามสั่งเรานะครับขวดละหกสิบเก้าบาทนะหกสิบเก้าบาทนะนี่เนาะ ใส่เข้าไปเลย
ช้อน
ชุบ
นี่นะครับ
ว่างๆพี่แก้วไปกินเองบ้างนะ
อืม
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 นี่นะคะ นี่ค่ะขวดละหกสิบเก้าบาทนะคะนี่
นี่
นี่นี่เห็นไหม เสียแก้วเขานี่มีกล้วยด้วย
ใช่อันนี้เรามาอยู่ในดงกล้วยเนาะ
เราอยู่ในดงกล้วยกันเลย
นี่เลยจ้ะ
มา
ทีมงานของเราจ้ะ
ใส่นี่เลยใส่หน่อไม้ด้วย
นี่ใส่หน่อไม้แล้วนะครับ
หน่อไม้ส้มมันจะสุกช้าเราต้อง ใส่แล้วก็
ซอสผัดของเราหกสิบเก้าบาทนะคะ
รออีกครึ่งชั่วโมง เห็นไหม
ใส่ซอสผัดยังใส่ซอสผัดยัง
ผัดหน่อไม้ในดง
เราใช้ซอสผักเรานะครับ
ในดงเลยนะ
ใช่
ผัดหน่อ
นี่เลย ซอสผัดตามสั่งเรา
ใช่ใช่ใช่
ผัดหน่อไม้
ขวดละหกสิบเก้าบาท
ผัดหน่อไม้ในดงไหน
ดงกล้วย สนใจสั่งทางไหนครับ
ลิงก์ด้านล่างที่ปักหมุดได้เลยนะคะ
อือหือสั่งกันเข้ามาเลยนะครับ
สั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ
อืม
ลิงก์ด้านล่างนะคะกดลิงก์ได้เลยนะคะเดี๋ยวมันจะเด้งนะคะแล้วคุณลูกค้าก็พิมพ์ออเดอร์ได้เลยนะคะว่าเอากี่ขวดนะคะ
อ่ามาดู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 เสียแก้วเขาเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว
อืมนี่ไง
นี่นะครับ
อืม เป็นตาแซ่บ อร่อยแน่นอน รอคนกวดหน่อไม้จะสุกนะครับผม
รอไปรอไป
มีเรื่องเล่าไหมคะ
อารมณ์ไม่ดี วันนี้ลมณ์ไม่ดีร้อน
น่าเราไม่เปิดพัดลมให้เสียแก้วเลยอืม
อืม
นี่นะคะซอสผัดของเรานะคะขวดละ
นี่นะครับ เป็นไงเราอยู่ใต้ต้นกล้วยกันเลยครับ
หกสิบเก้าบาทนะคะนี่เลยค่ะของเรานะคะผัดได้ถึงยี่สิบครั้งเลยนะคะ
นี่ นี่ครับเราอยู่ใต้ต้นกล้วย
และที่สำคัญนะคะ
หน่อไม้แล้วสุกยังเฮ้ย
พีคมากเลยนะคะจะให้ดูอะไรนะคะสวัสดีค่ะสั่งโกโก้ห้ากล่องได้เลยค่ะคุณพี่ได้เลยนะคะคุณพี่ปักเราได้ปักลิงก์เข้าไปแล้วนะคะกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะคุณพี่ค่ะเพราะว่าทางร้านนะคะ
ครับ
ไม่มีระบบดูดนะคะ
เอาแบบแห้งๆนี่จะเฉย แห้งๆเนาะ
กดลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะสั่งโกโก้ห้ากล่องหรือว่าจะเพิ่มซอสผัดก็ได้นะคะ
แห้งนิดนึงขอแห้งนิดนึง นะครับ
ขวดละหกสิบเก้าบาทเองนะคะสั่งได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะมีกล้วยด้วยนะคะ
กลิ่นหอมไหมครับเจนง
โอ้
อืม
อืม
อ๋อหิวข้าวแล้วโอเคครับ
เสื้อหมดละเสื้อหมดละ
เราก็เดินไปทางนู้นอีกบางบางเดินมั้งเออเดินถ่ายบรรยากาศใต้ต้นกล้วยหน่อยดิเออดูบรรยากาศใต้ต้นกล้วย
นี่เลยจ้า
อื
แบบว่า
ม
คนดูเยอะไงพาเดินเล่นได้
อืม
คนดูเยอะ พาเดินเล่น
อืม
นี่เลยนะครับ ซอสผัดตามสั่ง
ใช่ใช่ใช่
นี่เลย
ผัดไปเรื่อยๆผัดจนกว่าเอ่อเครื่องปรุงมาให้เขาเรียกว่าให้น้ำมันให้น้ำมันหดเนาะ
แห้งหืด
ใช่ไหม
แห้ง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 
เอานึกว่าหดเอาไม่ใช่คนละคำเหรอ
แห้งแห้ง
เออ
อืมเราก็เข้าใจมาตั้งนานว่านึกว่าต้องใช้คำว่าหด
ขดมันใช้กับนั่นแล้ว
โอ้ตาย ใช้กับอะไรหน่อไม้
ปิ้งปิ้งปิ้ง
อ๋อปิงใช่ไหม
แมวยืดหดยืดหดแม้เวลาไปได้เออแล้วนอน
อ๋อโอเคโอเค เวลามันดูดเลือดเนาะปิงเนาะ
เออ
ปิงมันก็จะยืด
อ
เออื
พอทีนี้พอมันหายดูดเลือดแล้วมันจะหดใช่ไหม
ม
ใช่
อืม
นี่นะคะนี่ใกล้เสร็จแล้วนะคะนี่ไง
อืม
นี่ นี่นะคะ
นี่
น่ากินมากเลยนะคะฝีมือเสียแก้ว
อืม อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับผมใส่ใบกะเพรา
ใส่แล้วใส่แล้ว
วันนี้ใบกะเพรานิดเดียวนะผมเพราะกลัวมันเผ็ดเนาะ
นี่เลยจ้ะ
<laughs> ใช่เหรอ
อืม
<laughs> นี่เลยนะคะ
ใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเผ็ดเนาะ อือหือ โอ้แม่เจ้า
นี่เลยครับกะเพรา
อือหื
กะเพราเรา
อ
เป็นไง ซอสผัดตามสั่ง
เสร็จแล้วก็ปิดกระทะ
ซอสผัดตามสั่งของเราอย่างนี้นี่เอง
อ่า
นี่เตรียมดู
นี่นะครับ เอาละ หมู
อืม หิวเข่าเลย
น่ากินมาก
ซูมเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยซูมเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย
นี
อ่า
มีหมูสามชั้นด้วยแล้วก็มีผักเอ่อหน่อไม้นะคะแล้วก็ผัดกะเพรา
โคตรเลย
อือ
นี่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 เสร็จแล้วครับผม โอเคเนี่ยครับ
วางไว้นั่นแหละวางไว้นั่นแหละอ่า
ใครสนใจสั่งสินค้านะครับผมจิ้มจีลิงก์ได้เลย
นี่ครับเราใช้ซอสผัดตามสั่ง
ใช่
อ่ะโชว์ได้สิ
ใครผัดก็อร่อยใครกินก็อร่อยนะผม
เออ
นี่เลย แซ่บนัวตายควายล้มมันเลยทีเดียว
ไงเจ๊แก้วกินโชว์หน่อย
อืมมันห้อนตัว
เป่าที่
โอ้ยปากมันคิดถึงคิดถึงสักหน่อยอ่ะ
<laughs> ทำใหม่ดิพี่แก้วทำใหม่ดิ
อะไร
อืม
สูงเข้าไปสูงเข้าไป
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อย
อืม
โอเคคลิปนี้ขอลาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ